อุ้ยกัดกัดอาหารสาเบ็ด รู้จักไหมหัน
ผมมีเมียกี่คนครับ
ผมมีเมียกี่คนครับผม เมียก็มีคนเดียวสิครับใครจะมีห้าคนเอ้ยกัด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 
รอกสปีน
กัดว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 ัดติดเลยครับได้แล้วครับน้องพี่ไม่แห้วแล้วน้องนี่ไงฮะหนึ่งแต้ม
ภูผากลับมาแล้วครับ
ปูฝากลับมาแล้วครับนี่ฮะหนึ่งแต้ม
ระวังบ้องหลา
ไม่แห้วแล้วครับสมาชิก
รู้จักครับ
เตียวเตเดวเตวเตว
ปลานอนอยู่ใต้ต้นปาล์มครับ
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น นั่นไงมีตัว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  มีตัวมีตัวมีตัวไล่มา ผมว่าไม้สองโดนแน่นอนกัดแน่นอน อุ้ยกัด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  กัดอุ้ย อืม กัดอย่างโหด ผมว่าแล้วไม้สองโดนแน่นอน ตัวหมายนี้อ่ะไซส์สวยๆทั้งนั้นเลย เดี๋ยวลองตีเข้าไปในนู้นเอ้ยมีต้นกระท่อมด้วยว่ะ ต้นกระท่อมมาหอกตรงนี้โคตรสวยดูดิใบดิ สวยจัด สวยจัด ไม่ กลัว จะจะจะ เฮ้ยเฮ้ยนั่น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 มีตัวกัดนะว่าแล้ว นะว่าแล้วมีตัวกัดมีตัวกัด กัดกัดกัด วัดขึ้นมาเลยครับผมวัดขึ้นมาเลยนะว่าแล้ว ไม่แห้วครับผมไม่แห้ว นั่นไงมีแต้มแต้มที่